อ่ะ เน็กเพลง เพิ่มเสียง
ฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขามาเอง
ผ่านมานาน
อยากตั้งเสียง
ก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ
ถ้าเราเก่งก็ปรับเองได้เลย
สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย
ทีนี้ อยากปิดจอ ปึ๊บ
ในหัวใจ
กดนี่
เธอไม่เคยมีฉัน
เปิดจอ เอาแตะไปโดนมันมันก็จะตัวใหญ่นะ
โง่จึงนอ
เขาจะไปลงเล็กๆแบบนี้
ที่รอความหวังอย่างนั้น
อันนี้ก็จะเป็นไมค์รถเรา
ทั้งคืนและวัน
แตะเข้าไปดูข้างในหรือ
ได้เจอ แค่ความว่าง
เรากด home มาหน้าแรกอย่างเงี้ย เราจะหยุดเขาเรากดหยุดตรงนี้
ครับ
หรือเราเน็กผ่าน control พวงมาลัยอยากดูทีวีเปิดทีวี ทีวีเนาะ โมโนยี่สิบเก้าอ่ะ ดูโมโน โมโนยี่สิบเก้า ช่องวัน
สำหรับพวก วี วี ไอพีครับตอนนี้ก็เอา
เห็นไหมภาพมันชัดนะ
V
คมกริบเลยแหละภาพอะไทยรัฐทีวี
ที่ไหนอยากจะเข้าคุกใช่ไหมล่ะ
อ่ะ <laughs> มีแต่ข่าวแปลกๆ อากาศร้อน บอลไทยอ่ะค่ะก็อย่างเงี้ยเขาจะมีบอกว่าวันนี้เตะอะไรอะไร ถ้าถึงวันเวลามันก็เข้าไปเตะดูช่องนี้ดูไม่ได้ก็ดูช่องนี้เห็นไหมคะมีให้อย่างละสองลิงก์ True Vision True Sport True อืม
ตามทันแล้วครับ เรียกว่าฟอร์มต่อเนื่องครับใน
ก็คงต้องสายบอลเนาะ
ยูโรปาลีกก็เพิ่งจะยิงมาด้วยเลยครับ
อ่ะนะคะโปรนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมติดพร้อมใช้แบบนี้ สอง สาม สอง แปด คอนะคะ จอ ไอ พี เอส ก็คมกริบเลยงานจากคาเวลค่ะ